เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานหลอมเม็ดพลาสติกในจังหวัดระยองวอดทั้งโกดัง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานรีไซเคิลพลาสติก ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลมะขามคู่ อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง จนทำให้เกิดกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งสู่ท้องฟ้าจนสามารถมองเห็นได้ในระยะไกล หลังเกิดเหตุร้อยตำรวจเอกสุริยา กุลบุญมา พนักงานสอบสวนสภ.นิคมพัฒนา ได้ประสานรถดับเพลิงเทศบาลตำบลมะขามคู่ และรถดับเพลิงจากเทศบาลใกล้เคียง พร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศลเข้าระงับเหตุ พบจุดเกิดเหตุเป็นโรงงานหลอมเม็ดพลาสติกขนาดใหญ่ชั้นเดียว บนเนื้อที่หลายไร่ เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระดมฉีดน้ำดับเพลิง สกัดกั้นที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง ใช้เวลานับชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ แต่ก็พบว่าโครงสร้างอาคารบางส่วนได้เกิดการทรุดตัว เนื่องจากรถดับเพลิงไม่สามารถเข้าฉีดน้ำสกัดเพลิงภายในโรงงานได้ นอกจากนี้ยังทำให้เครื่องจักรถูกเพลิงเผาไหม้จนได้รับความเสียหายทั้งหมด แต่ยังโชคดีที่ขณะเกิดเหตุไม่มีพนักงานทำงาน เนื่องจากเป็นวันหยุดจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน และเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมมลพิษจังหวัดระยอง พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง อย่างไรก็ตามโรงงานแห่งนี้เคยเกิดเพลิงไหม้มาแล้ว1ครั้งเมื่อประมาณ3เดือนก่อน